สวัสดีครับวันนี้อยู่กับลุงครับลุงมีของเล่นน่าสนใจอ่าหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นของเล่นราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับจาก Big C นะครับ ชอบมากก็คือเป็นตัวไดโนเสาร์ทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาแตกต่างกันนะครับสี่สายพันธุ์นะครับตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า Funny Mini นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปการ์ตูนสีสันสวยงามน่าซื้อนะฮะเวลาดูแบบโอ้ทำแพ็กเกจมาอย่างนี้ก็น่าซื้อเลย ก็เป็นของเล่นราคาประหยัดที่น่าดูนะฮะเรามาดูกันข้างในว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวตอนนี้ออกมาแล้วนะครับผมเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะมีรอยแยกที่เขาประกอบอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นรอยแยกค่อนข้างชัดเจนนะฮะหรือถ้าดึงออกแรงๆก็อาจจะหลุดได้เลยนะครับ ต้องกดให้ติดสนิทนะครับ และ เป็นพลาสติกก็คุณภาพก็ ก็ตามราคาเนาะ เราเห็นราคานี้ก็จะคาดหวังว่าเป็นของที่เป็นเหมือนยางก็คงจะไม่ได้นะฮะจับไปจับมาก็อาจจะมีสีติดได้แต่ก็ไม่เป็นไรเราเล่นได้อยู่แล้วนะฮะเอาไปเล่นต่อสู้กันก็ได้ตามจินตนาการของเด็กเลยนะครับมาดูตัวแรกกันนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนอตัวแรดนะฮะ สีเขียวข้างบนนะครับ หน้าตาบล็อกเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ไซส์ทั้งสี่ตัวนี้ในความเป็นจริงแล้วบางตัวอาจจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่เขาก็ทำได้ใกล้เคียงกันนะ จะได้ดูง่ายนิดนึงตัวนี้หางก็จะติดตรงนี้ไว้ได้ แหมตัวนี้ก็น่ารักดีนะฮะ ตัวที่สองของเรา ตัวที่สามนะครับตัวนี้ ปกติเขายืนอย่างนี้หรือเปล่าลุงไม่แน่ใจนะครับหรือว่ายืนอย่างนี้ แต่ว่าเขาปรับขาให้เป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้ก็ต้องศึกษากันอีกทีนะครับถ้าใครรู้ก็ บอกกันได้นะ ตัวนี้ก็ บนหัวจะมีแบบนี้เนาะเหมือนพัดที่อยู่บนหัวเลยนะครับ เหมือนเหมือนช้างมีหูนะฮะหูที่ไปหูใหญ่ๆของช้างแต่ว่าหูจะไปอยู่ข้างบนหัวอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะเป็นหงอนหรือเปล่านะฮะ อ่าตัวนี้สีส้มนะครับ สีส้มกับสีเทานะครับเห็นมาได้ค่อนข้างเหมือนจริง และตัวสุดท้ายตัวนี้ ก็ น่ารักดีนะครับตรงนี้จะห่างนิดนึงแต่ลองกดดูว่าเข้าได้หรือเปล่าอ่าได้อ่าได้นะฮะ แต่มันก็จะหลุดอยู่ดีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน นี่เลยสี่ตัวน่ารักน่ารักของเรา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิววันนี้นะครับ พอให้ดูกันสนุกสนานนะ ของเล่นทุกอย่างถ้าเล่นได้อย่างมีจินตนาการก็จะเล่นได้สนุกนะฮะ เราไม่เกี่ยงว่าราคาของเราจะราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างเด็กๆบางคนเล่นก็อาจจะมาต่อสู้กัน หรือว่าเอามาจัดเป็นฟาร์มไดโนเสาร์ใช่ไหมเอามาตั้งเรียงแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมฮะสำหรับบางคน โอเคแล้วพบกันใหม่สำหรับการรีวิวชิ้นต่อๆไปจากลุงนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมของเล่นใหม่ๆนะฮะ ลุงจะหามาให้เยอะที่สุดเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ